สวัสดีค่ะ กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะที่จะซื้อกระเป๋าโค้ชแท้อย่าลืมคิดถึงร้าน Coach by Gift ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็น belt bag นะคะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะของกระเป๋าโค้ชค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว C นะคะ สีเทาดำนะคะ จะไม่มีตรงนี้เป็นลายแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะสังเกตง่ายขึ้นก็คือตรงกลางนะคะ จะเป็นตัว C คู่กันนะคะ แล้วก็ขยับออกขยับออกนะคะ ก็คือจากตรงกลางไปซ้ายและขวาจะสมมาตรกันนะคะสำหรับ belt bag ตัวนี้นะคะ ไซส์ของเขาอยู่ที่ประมาณ 12 นิ้ว สูงประมาณ 7 นิ้วนะคะ เหมือนกับเพื่อนๆเขาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอะไหล่สีดำค่ะ ซิปของเขาคือ Ideal นะคะ นี่คือด้านหน้านะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นป้ายหนังห้อยนะคะ หนังสีดำเหมือนกันค่ะ ไข่ปลาก็เป็นสีดำเหมือนกันนะคะ โลหะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันค่ะ นี่จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวสายนะคะ จะเป็นสายผ้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวตะขอก็จะสามารถที่จะ บีบและดึงออกได้ง่ายนะคะ อะไหล่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเทาดำเหมือนกันค่ะ แล้วก็ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นซิปเหมือนกันค่ะ นี่เป็นซิป Ideal เหมือนกันเลยนะคะ นี่เป็นสีเทาดำทั้งใบเลยค่ะ เรามาดูข้างในกันนะคะ ตัวนี้เนาะสามารถลูดเปิดออกได้นะคะ ข้างในนะคะบุเป็นผ้านะคะ สีดำค่ะ มีป้ายหนังเย็บติดอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ไม่สามารถที่จะควักผ้าออกมาได้นะคะ มันเย็บติดกันอยู่นะคะ นี่เป็นป้ายหนังนะคะ ตัวรหัสของเขานะคะ คือตัว C นะคะ C cat นะคะ 1411 ค่ะ C cat 1411 นะคะ มีช่องนะคะ อีกหนึ่งช่องนะคะ ที่สามารถจะใส่การ์ดใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ เพิ่มอีกหนึ่งช่องได้นะคะ นี่ค่ะจะเป็นช่องโล่งๆนะคะสำหรับรุ่นใหม่ๆของกระเป๋าโค้ชนะคะ ตอนนี้จะไม่มี care card มากับกระเป๋าแล้วนะคะ อันนี้กิฟต้องแจ้งให้ทราบด้วยนะคะ เผื่อแบบว่าลูกค้ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่ได้ care card นะคะ ก็คือมันไม่มาจากที่อเมริกานะคะ ทางเราก็เลยไม่มีให้นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นบุผ้าสีดำเหมือนกันค่ะ นี่นะคะเป็นผ้านะคะ ก็คือจะมี2ช่องซิปนะคะซิป2ช่องเนาะข้างในมีช่องผ้านะคะ เพิ่มอีก1ช่องนะคะ ส่วนป้าย Made in นะคะ จะเย็บอยู่ทางขวานะคะของกระเป๋านะคะ เย็บแต่ขอติดอยู่นะคะ ด้านหนึ่งนะคะเป็นรถม้านะคะ อีกด้านหนึ่งเป็นประเทศนะคะ อันนี้ Made in Philippines นะคะ นี่ค่ะ เนาะเป็นป้ายผ้านะคะ เดี๋ยวกิฟจะลองสะพายให้ดูค่ะ สามารถ คาดเอวนะคะก็ได้นะคะ สายสามารถปรับระดับได้เลยนะคะ นี่คาดเอวนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือถ้าเราอยากจะคาดอกนะคะ ก็เอาขึ้นมาอย่างนี้ ก็สามารถคาดอกได้แล้วนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ฮิตมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ แต่ถ้าเกิดผู้หญิงนะคะ ที่อยากได้ความเท่แบบนี้นะคะ ก็สามารถมาลองสวมลองใส่ที่ร้านได้นะคะ มาดูตัวจริงที่ร้านกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะมาที่ร้านนะคะ ร้านอยู่แถวตลาดหลังการบินไทยนะคะ ใกล้ห้าแยกลาดพร้าวนี่เองนะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ถ้าหาไม่เจอโทรมาที่ 092-471-6655 นะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ร้านจะมีวันหยุดด้วยนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กิฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย